สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและนานานักตกปลานะครับ และผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับน้าต้องเท่าชิงหลิว Channel นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังพามายังหมาย อ่างเก็บน้ำนะครับ คือหมายธรรมชาติเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้จะไปบ่อไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่มีทุนทรัพย์นะครับ ออก หมายนะครับ ไม่มีทุนทรัพย์ออกหมายบ่อนะครับ เราก็จะมาตกกันอยู่แต่หมายธรรมชาติครับ หมายฟรี สบายๆครับ บรรยากาศวันนี้ก็ ยังครึ้มๆนะครับ อากาศก็ยังเย็นๆเหมือนเดิมครับ ก็นานาท่านใดที่ออกหมายนะครับ ก็ อากาศมันเย็นนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะตกเป็น balance แตะครับคันระยะ 4.5 นะครับ สาย main 2.5 สายหน้า 2.5 นะครับ ก็มารับชมกันครับว่าวันนี้จะได้ มีแต้มให้นานาได้เห็นหรือเปล่านะครับหรือจะมี trophy ให้นานาได้ดูไหม ไปรับชมกันเลยครับ ครับชมไม้แรกกันครับ ชมไม้สองครับ ชมไม้ที่สามครับ ชมไม้ที่สี่ครับ ไปเลยนะ ไปชมไม้ที่ห้าครับ ไปชมไม้ที่หกครับ ไปชมไม้ที่เจ็ดต่อแล้ว ตอนนี้เราก็นั่งกันมา1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ1 ชั่วโมงเต็มๆก็ยัง ก็มีอาการอยู่ครับ แต่ว่าเป็นอาการแบบว่า เดี๋ยวกดเดี๋ยวถอนครับ ก็ว่าจะลอง อีกจะลองตกลอยดูนะครับแต่ว่าก็ยัง ไม่ได้ลองนะครับแต่ว่า เพราะว่ามันยังมีอาการอยู่นะครับ สำหรับ balance แตะนะครับ เพราะไม้ตายไม่มีอาการนะครับ ที่เท่าที่เคยตกมานะครับไม้ตายหมายนี้นะครับจะไม่มีอาการเลย เพราะว่าข้างล่างนี่ จะเป็นพวกใบไม้ครับ เป็นพวกใบไม้เยอะ มันก็มีอาการตอกครับแต่ว่าตอกเบาๆครับ ก็ไปลุ้นกันต่อครับ ไปต่อครับ ถอน ไปครับ นอนครับแม่ ไปต่อครับ มันพาให้สงสัย ไปต่อครับ โดนครับ ดูนะครับตัวแรก เหยื่อหนึ่งครับท่านผู้ชม ที่ได้แต้มเดียวนี่แหละครับ นั่นโยนเหยื่อไม่ไปอีกต่างหาก ครับแล้วก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายครับ ก็วันนี้ก็ ยังได้แต้มเดียวอยู่ครับ ก็ได้ปลา ไส้ตันมาหนึ่งแต้มนะครับ ก็คงจะไม่ได้เอากลับบ้านนะครับ ก็คงจะต้องได้ปล่อยมันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับน้าต้อง ฒ.ชิงหลิว ชาแนลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอให้น้าๆท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ